สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชา มหาเตโชวันโต ธรรมบูชา มหาบัญโย สังฆบูชา มหาโพควโห สิทธิชโย สิทธิราโภ สิทธิสุโข ภวันตุเม ขอน้อมน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมน้อมแด่คุณพระธรรม ขอน้อมน้อมแด่คุณพระสงฆ์ อย่าละทิ้งคนเคย สู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนร่วมร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี น้ำเอ๋ยน้ำใจของใครให้มา เหมือนดังน้ำอันบริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ ควรเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว เจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็แสดงความไว้อาลัยเสียใจกับญาติโยมผู้ประสบเคราะห์ภัยวิบัติน้ำท่วมที่ภาคใต้ได้ข่าวมาว่าตายร่วมเกือบร้อยท่าน บาดเจ็บ บ้านช่องทรัพย์สมสินสมบัติเสียหายประเมินค่าไม่ได้ เป็นประวัติการในสามรอบสามร้อยปี ที่ว่าน้ำเขาเรียกน้ำน้ำสามร้อยปี ที่มีการท่วมขนาดนี้ หลังจากนี้ต่อไปก็ขอความเมตตาจากรัฐบาลผู้มีอำนาจ ร่วมกันวางแผนทำอย่างไรให้จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะตัวอำเภอหาดใหญ่ ที่ประสบเคราะห์ภัยวิบัติอย่างรุนแรง ซึ่งเราไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับบนพื้นแผ่นดินไทยของเรา ช่วงสมัยนี้ซึ่งมีความ เจริญทางยุทโธปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ไม่คิดว่าจะมีคนที่ติดบนน้ำ และอดอาหารเป็นลมเป็นแล้งเสียชีวิตก็มี ได้ภาพข่าวสารจากญาติโยม ที่อยู่สงขลาโดยเฉพาะคุณสุวรรณแอร์ได้ส่งเหตุการณ์น้ำท่วม คุณโยม เบลและคุณโยมน้อย ทุกระยะของสำนักสงฆ์แห่ง ที่ห้าที่ บ้านทุ่งหมอ ตำบลทุ่งหมออำเภอสะเดา ตรงนั้นก็น้ำท่วมหนักนะ อย่าแต่เพราะว่าแค่หาดใหญ่ที่อำเภอสะเดานี่ก็หนัก ถ้าหัวสะพานขาดน้ำเท่าหน้าร่วมเท่าหน้าอก ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะอย่าคิดว่า พี่น้องส่วนราชการทหารตำรวจก็ไปช่วยกัน ผู้ใหญ่บ้าน บ้าน ทุ่งหมอแถวบ้านคลองทรายก็ได้เห็นไปร่วมกันทำข้าวกล่อง และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอ ชมเชย หรือจะว่าสุดดีๆก็ได้ เหล่าจิตอาสา ที่เห็นหน้าตามสื่อต่างๆกับคุณกัน จอมพลัง คุณเปิ้ลนาคอนทัพ น้องดิว ใช่ไหมถ้าน้องยูเรียกเรียกไม่ผิดก็ต้องขออภัยแฟนของจอนนี่ นักร้อง ดังที่มาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ แล้วก็พิมพ์วิรพายซึ่งอาตมาก็เห็นเขาขายของ เสียสละเลยนำรถลงไป แล้วก็มีอีกจำนวนมากวันดีวันเด่นคุณบินคุณเอก คู่แฝด ที่ใจบุญกุศลคุณบินคุณเอกพันธ์ อาตมาเห็นแล้วก็ หลายท่านนะที่ไม่ได้เอ่ยต้องขออภัยด้วย แล้วก็มีดารานักร้องคน ร่วมกัน บริจาค <coughs> คนละแสนคนละ ล้านคนละห้าแสนเห็นข่าวก็ ที่น่าสังเวช เห็นเด็ก เจ็ดขวบถ้าคุณการไม่ไปเห็นนี่น่าจะจมน้ำ เพราะน้ำมันกำลังขึ้นสูงคนเฒ่าคนแก่ก็อยู่บนต้นไม้โดยเฉพาะภาพที่เห็นแล้วเกิดประทับใจก็คือภาพที่ เห็นสุนัข คาบลูกแมวมาก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ทุกท่านที่ไม่ได้กล่าวถึงจนถึงทหารตำรวจตชด ข้าราชการส่วนราชการหรือมูลนิธิต่างๆที่ลงไปช่วยกันอย่างยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านก็ อาตมาเห็นข่าวก็ไปช่วยนะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อย่ามีเพศมีภัยอย่างนี้ เราก็ควรช่วยกันสามัคคีกัน เรื่องส่วนตัวเรื่องแนวทางการเมืองก็เก็บกันไว้ก่อน ที่น่าเศร้าใจเรื่องหนึ่ง อยากให้เจ้าหน้าที่ ฝ่ายความมั่นคงนะเอาโทษนะ บุคคลหนึ่งที่ทำให้พี่น้องที่รับทุกข์ภัยเนี่ยรับรับความลำบากคือคนที่ไปยิงปืนใส่จิตอาสาหรือคนกู้ภัยนะไม่ควรจะทำอย่างนั้นเลย ยิงปืนแล้วยังไปโพสต์อีกเนี่ยถ้าเราจะเอาเรื่องเอาให้ได้เพราะแบบนี้ควรจะต้องเอาเรื่องนะเพราะมันทำหนึ่งทำลายให้คนที่เดือดร้อนจริงๆที่จะไม่มีเจ้าที่ไปกล้าช่วยเหลือเขาใช้ เรือมันต้องวิ่งเร็วช้าก็ไม่ได้ เสียงดังนิดหน่อยช่วงเพศช่วงภัยอย่างนี้ ควรเขาอุตส่าห์เสียสละนะบางคนเนี่ยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ไม่ใช่ความสนุกนะหนาวทั้งวัน เขาเปียกเขาปลอนเขาเดินทางมาบางคนไปจากนู่นทั้งภาค ภาคกรุงเทพภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเขามาเดินทางมาเนี่ยทุกคนมาด้วยความจิตอาสาใจอันบริสุทธิ์ เต็มเปี่ยมเพื่อเห็นพี่น้องที่ประสบภัยอย่างนี้ไม่ควรนะ ไม่งั้นควรตักเตือนหรือไม่ควรจะ เจ้าที่ฝ่ายบ้านเมืองก็ควรจะ เอาไปอบรมสั่งสอนหรือไม่ก็ เอาปืนไปยิงเนี่ยปืนสงครามปืนอาวุธสงครามหรือเปล่ามีทะเบียนหรือเปล่า การทำยิงปืนอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ถูกต้อง ทุกช่วงนี้มันภัยวิบัติ แต่นั้นอยากให้กำลังใจเจ้าที่ทหารตำรวจ ทหารฝ่ายความมั่นคงก็ได้ข่าวไปช่วย แต่ยังไงก็ตามนะเห็นคุณธรรมนัส อาจารย์เห็นนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลก็เห็นคุณธรรมนัสนี่แหละที่ชัดเจน ร่วมแรงร่วมจริงร่วมใจ น้องรักของท่านก็คงจะเป็นคุณกันนะ เราอาตมาอยู่ทุกไม่ได้สังกัดฝ่ายไหนการเมือง เราทุกๆฝ่าย ทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านตัวนี้เราร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่ใช่ไปร้องอ้อนวอนไปขอให้ต่างชาติมาช่วย คนไทยไม่มีปัญญาที่ต้องไปช่วยตัวเองหรือ อาตมาเห็นบางคน บอกอยากให้ต่างชาติมาช่วย คนไทยก็มีปัญญาช่วยกันนะถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันเรื่องบางอย่างไม่จำเป็นก็อย่าพยายามให้ต่างชาติเข้ามายุ่งเกี่ยว เราช่วยกันเองได้ อาตมาก็เห็นคนไทยจำนวนมากร่ำรวยเศรษฐีมีเงิน มีรถหรูคันละเป็น หลายสิบล้าน การมาช่วยก็ต้องขอขอบคุณที่อาตมาเห็นชัดเจนทางทีวีทางข่าว ก็มีจอห์นนี่เนี่ยนะที่เป็นนักร้อง อะไรทั้งอำเภอนะ แล้วก็ ดารา ก็เห็นคุณบินคุณเปิ้ลนครทัพขวัญดีขวัญเด่น คุณปุ๋ย คุณปุ๋ยบุ๋มใช่ไหม แล้วก็ไปช่วย และอีกจำนวนมากนะที่ไปช่วยที่ไม่ได้กล่าวก็ต้องขออภัย อาจารย์จึงไม่แปลกใจอย่างคุณพิมพ์ลภายนะนะแม่ค้าขายของออนไลน์ ไม่แปลกใจว่าทำไมเกิดมาชาตินี้เขารวย นะไม่แปลกใจเลย ด้วยพระอานิสงส์แห่งการให้เนี่ยนะ ให้อามิทานทุกอย่างไม่ว่าจะให้สิ่งของ อ่า เวลากรรมชนิดนี้มันให้ผลมันมี มันจะทำให้ผู้นั้นไม่ขัดสนมั่งมี ร่ำรวย แสดงว่าภพชาติที่แล้วเคยทำมา และชาตินี้เขาก็ไม่ได้ ต่างจาก นิสัยอันเป็น ผู้มีความเมตตาที่มันติดมาจากชาติปางก่อน ทำให้คนเราอยู่ๆจะร่ำรวยจะมั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรือง ร้องเพลงไม่น่าดังก็ดัง เออขายของไม่น่าขายแต่ก็ขายได้ เพราะอะไรเพราะจิตอันปรารถนาดี เราเห็นแม่ค้าออนไลน์หลายคนที่เขามีเจตนาดีอย่างคุณพิมพ์ละพายอย่างจนนี่ คนเหล่านี้เขาจะมีความเมตตาสงสารเขาเห็นความลำบากที่เขาเคยลำบากมาก่อน และคนเหล่านี้จะกตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่นะ ที่เขาเจริญรุ่งเรืองเนี่ยอาตมาบอกไว้ให้ท่านบุคคลไหนที่ต้องการเจริญรุ่งเรือง ให้ดูแลพ่อแม่ ผู้ที่มีพระคุณต่อเรานั่นแหละไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายหรือใครก็ตาม ที่อาตมาได้กล่าวบทก่อนว่าอย่าละทิ้งคนเคยสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมความอย่าลืมคน ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้ เมื่อได้ดี เราอย่าลืมประชาชนที่เคยให้เรา เราอย่าลืมผู้มีอุปการะคุณที่เคยซื้อสินค้าพวกคุณเหล่านี้ไม่ลืมเลย โดยเฉพาะดาราอีกกันท่านสองท่านนะพี่น้องคุณบินคุณเอกพันธ์นี่เป็นดาราที่อาตมาก็ชอบนะสมัยเป็นฆราวาสก็ดู หนังเขาอยู่เป็นแฟนนะ เห็นเขาสวยสละมาก ไปที่ใดๆมีปัญหาเขาจะไปเต็มที่เลย เห็นภาพออกมายืนตากฝนดูฝนมันตกแรงตลอดเลย หนาวยังบอกคุณกันเนี่ยอาตมาก็เห็นเป็นคน รุ่นใหม่ที่จิตใจห้าวหาญ กล้าแกร่งคนแบบเนี้ยน่าจะเป็นนักการเมือง น่าจะเป็นนักการเมืองเพราะถ้ามีอำนาจคนเหล่านี้จะทุ่มเทตั้งใจทำเอาคนที่รัก ความเสียสละจริงๆแบบนี้ถ้าจะเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นใหญ่คนเหล่านี้จะนำพาชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง นี่เราพูดให้เห็นนะ ตรงกันข้ามกับนักการเมือง ที่มาหวังกอบโกย ฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชัน พวกนี้จะคิดถึงประโยชน์ตนเป็นที่ตั้งโดยนิสัยสันดานตนไม่มีคิดจะจะให้ ไม่มีคิดนะจะเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจรีดตำรวจไถตำรวจรับสวยไป ตำรวจนี่เราอาตมาก็อยากให้แยกนะแยกแยกเป็นสองสามประเภท ตำรวจดีตำรวจเลวตำรวจ เสียสละเขาก็มี มันมีทั้งคนดีมีคนชั่วแหละบางคนก็เอางบประมาณ ได้รับ ไอ้โต๊ะเนี่ยก็เอามาเป็น เงินบริหารจัดการให้ลูกน้องบางคนก็เอาไปทำอาสร้างอาณาจักรความร่ำรวยแต่บางคนเนี่ยเอามาแล้วก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพราะตำรวจหลายพื้นที่ <coughs> อยู่ในสถานะที่มีความลำบากเช่นตชดตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย กลุ่มเหล่านี้ลำบากนะแล้วก็ตำรวจที่อยู่ใน ภูมิภาคที่ สามสี่ชายแดนภาคใต้เนี่ย คนเหล่านี้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาก ฉะนั้นเราอย่าเหมารวมเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดนะ ทุกองค์กรทุกหน่วยงานแม้แต่คณะสงฆ์เราก็ต้องมีคนดีคนชั่วคนเลวต้องแยกแยะให้ถูกไม่ใช่เหมารวมกันทั้งหมด ไปพระตรงเสียไปพระทั้งหมดชั่ว แล้วพระเนี่ยมันง่ายต่อการโจมตี จะง่ายต่อการโจมตีนะพระเนี่ย อาตมาเนี่ยเคยมีรับคำเตือนจากท่านพระธรรมกิติเมธีสมัยก่อนท่านบอกว่าอย่าไปยุ่ง ถ้าคุณเข้าไปยุ่งหรือไปดำเนินรายการทีวีก็ตามหรือไปยุ่งกับ ฝ่ายทางการเมืองเนี่ย ภัยวิบัติจะเข้ามาถาโถมคุณมาก คุณจะรับไหวหรือท่านก็เตือนนะ ด้วยความหวังดีแล้วนั่นก็จะจริงมีคนปล่อยข่าวมากมายเพื่อทำลายล้าง ว่ามีเงินจำนวนมาก มีเงินฝังไว้รอบพระธาตุเป็นร้อยร้อยล้าน และข่าวออกมาแต่ละข่าวไม่เป็นความจริงเลย และพวกที่โกรธเกลียดอาจารย์มากนี่คือพวกที่ ไม่เอาสถาบัน เพราะอาตมารู้จักฝ่ายการนำ ของเสื้อแดงและเสื้อเหลืองที่ทั้งสองฝ่ายอาตมารู้จักดี อาตมาพูดเสมอว่าพวกคุณเล่นการเมืองก็เล่นไป แต่สิ่งที่อาตมาขอก็คือพวกคุณอย่าทำลายสถาบัน พระมหากษัตริย์แค่นั้น หลังจากนั้นมาก็บอกข่าวเลยว่าอาตมาเนี่ย เป็นไส้ศึกเสื้อเหลืองเพื่อมาทำลายเสื้อแดง นี่เขา ออกข่าวเลยนะโจมตีอาตมาเลยนะ หลังจากที่ รัฐบาลที่มาจาก การนำเสื้อแดง เขาก็ว่าอาตมาเนี่ยเป็น วัดของคนเสื้อแดง แต่แท้จริงไม่ใช่เลยเป็นระบบ ไอ โอ Fake News โจมตีใส่ร้ายป้ายสีมาก ฉะนั้นการโจมตีกันเนี่ยทำลายล้างกันเนี่ย มันไม่ได้ใช้อาวุธหรอกสมัยก่อนก็จะใช้ทั้งอาวุธมาทั้งอุ้มมาทั้งปล้น ข่าวมาตลอดแต่เนื่องด้วยอาตมาเนี่ย อาจจะว่ามีบุญก็ได้เรามีลูกศิษย์ลูกหาแล้วเราจะรู้ตัวก่อน ในการทำลายล้างเนี่ยมันโหดร้ายมากทั้งทั้งที่มาตั้งตั้งกล้องเพื่อจะเอาผิดเรา เมื่อเราไม่ได้ทำผิด มันก็ไม่รู้จะทำยังไง หลักฐานก็ไม่มีทางที่ดีโจมตีระบบ ไอ โอ ดีกว่าพูดหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่ สี่เป็นสิบสิบเป็นยี่สิบสามสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแล้วก็พยายามโจมตีสารพัดไปสีเพื่อให้ลดความน่าเชื่อถือ อาตมาจึงรู้ว่าโอ้โหสังคมการเข่นฆ่ากันเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าด้วยอาวุธอย่างเดียวนะ ทุกวันนี้มันฆ่ากันด้วยข่าวสาร ต้องการให้อีกคนหนึ่งเกลียดเราเนี่ยก็พยายามพูด พยายามพูดในทางที่ดีของเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดในทางที่ชั่ว เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งที่รู้จักเรานับถือเราให้เกียรติเรา อาตมาได้ฟังข่าวอาตมาบอกโอ้ทำไมจิตใจคนเหล่านี้ สร้างบาปสร้างกรรมเพื่ออะไร ตอนนี้เช่นเดียวกับพี่น้องที่เขาไปร่วมช่วยเหลือ ตามชายแดน สมัยก่อนก็โดนพวกที่อิจฉาริษยา หวังผลทางการเมืองโจมตีอย่างพวกคุณกันเนี่ย แต่เหมือนตอนช่วงหลังที่คุณกันจึงไม่ค่อยกล้ารับบริจาค เรือเห็นบอกเรือเสียเรือสไนเปอร์เสีย กูเตอร์เสียเห็นว่าเอาทรัพย์สินส่วนตัวออกซื้อเป็นล้านเลย อย่างนี้เป็นต้น ท่านทั้งหลายเราควรจะสามัคคีกันช่วยเหลือกัน ข้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของคนที่ชอบสร้างเสน่ห์ คนที่สร้างเสน่ห์นี่เขานอกจากจะให้ความรัก ข้อนี้เห็นง่ายๆคนมีน้ำใจเนี่ย ให้ของใครสักอย่างหนึ่งคนนั้นเขาจะรักเราไหมอันนี้แน่นอน ถึงจะไม่รักก็ชอบนิดๆอันนี้เพราะ เสน่ห์ทางมหา นิยมทางพุทธศาสนา ใครต้องการมีเสน่ห์เนี่ยไม่ต้องไปเที่ยวเสียเวลาหาของศักดิ์สิทธิ์นอกตัวหรอก นี่มาสร้างเสน่ห์ด้วยการรู้จักการให้การมีเมตตาถ้าสรุปง่ายๆก็คือ สรุปได้ว่าโอมอ้อมอารีว่าจีเปี่ยมล้น สงเคราะห์ประชาชนวางตนพอดี นอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือต้องรู้จักอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไว้ในตัวนะ คืออะไรโยม ก็คือรอยยิ้มนั่นแหละรอยยิ้มพิมพ์ใจเสมอใครเห็นใครก็รัก นะสังเกตดูนะคนที่บางคนรวยมาตั้งแต่เด็ก รวยกระทั่งในสุดท้ายชีวิตนี่แสดงว่าผู้นั้นเขาเคยสะสมบารมี ในอดีตชาติมาตั้งแต่ปฐมวัยจนตั้งแต่เด็กจนถึงปัจฉิมวัย แต่บางคนเกิดมาลำบากยากจนในตอนแรก เห็นไหม อย่างจอนนี่นี่นักร้องนี่นะนักทั้งอำเภอนี่นะ เดี๋ยวนี้มาตัวเป็นตัวเองเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ ตอนเด็กเขาลำบากนะเขาลำบาก แล้วเขามาร่ำรวยในภายหลังนี่แสดงว่าเขาได้สะสมบุญหรือได้เคยบริจาค มาพอเขาโตขึ้นนะ เมื่อสะสมมาในการให้ทานไว้ เมื่อใดเมื่อนั้นเขาจะได้ประสบกับความร่ำรวย เองภายหลังความร่ำรวยที่เกิดจากอำนาจแห่งทานบารมีนั้น เป็นความร่ำรวยที่ได้มาแบบง่ายๆเห็นไหมเขาขายของทีเนี่ย เขาได้ยอดขายวันวันหนึ่งนี่นะเห็นบอกว่าได้หลักหลายสิบล้าน จากที่ยอดขายที่ช่วยให้เป็น ผู้ขายของออนไลน์ให้กับบริษัทต่างๆโดยตัวเองไม่ต้องเหนื่อยเลยนี่เรียกว่า เกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งทานบารมี ในอดีต ฉะนั้นท่านทั้งหลาย สำหรับคนที่สะสมทานบารมีมาน้อยเขารู้จักตั้งตนอยู่ในทิศธรรมกประโยชน์ ยันทำมาหากินในทางสุจริตทุกวิถีทาง หาเงินมาได้รู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จักเลือกคบแต่คนดีเพื่อนฝูงที่จะนำไปในทางสุรุ่ยสุร่าย ก็จงพยายามเลิกลี้ให้ห่าง พยายามใช้ให้ ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นจริงๆสิ่งใดที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้จ่าย พูดง่ายๆก็คือขยันหารักษาเงินไม่เพลินจ่ายได้เพื่อนดีนั่นแหละทางแห่งความเป็นเศรษฐี ฉะนั้นท่านทั้งหลายในวิกฤต ซึ่งมันจะเป็นโอกาส คนไหนอยากสร้างบุญสร้างกุศลสร้างโอกาสสร้างโอกาสทำความดีเถอะ ดีกว่าขอพรดีกว่าอ้อนวอนเราเกิดเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา เรามี ความบริบูรณ์ทางอวัยวะอาตมาเห็นภาพทั้งควายทั้ง สุนัข ทั้งหมูหมาทั้งวัว ลอยคอมากับน้ำ ออกจากผู้คนแล้ว บางคนจอดอยู่เสาไฟฟ้าบางคนนั่งตากฝน บนหลังคาบ้าน เป็นหลายวันสามวันสี่วัน บางคนอดอาหารจนเป็นลมเป็นแล้งน่าสงสารมากน่าเวทนา เป็นอย่างยิ่ง ก็หวังว่าพี่น้องในชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นยะลานราธิวาสใช่ว่าศัตรูนี่เห็นว่าหนักเหมือนกัน นะจนถึง พี่น้องสงขลาโดยเฉพาะ หาดใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่ง แถวสะเดานี่ก็หนักนะแถวสะเดาแถวทางคลองแงะนี่ก็สนักเหมือนกัน ก็ขอให้กำลังใจพี่น้อง ทุกคน ให้ผ่านพ้น ไปหลังจากนี้ก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจนะ เอ่อสร้างบ้านที่ดูที่ลุ่มก็พยายาม สร้างให้มันสูงขึ้นก็เป็นบ้านสองชั้น หรือทำหาวิธีฝ่ายราชการฝ่ายรัฐบาลหาวิธีป้องกันว่าเมื่อเกิดภัยวิบัติน้ำเราจะทำอย่างไรแก้ไขแบบไหน อ่าก็หาช่องทางการเตรียมการเอาไว้ นะบางประเทศที่เขาอยู่ต่ำกว่าน้ำทะเลน้ำยังไม่ท่วมเลยเช่นประเทศ ฮอลแลนด์ เขาก็ใช้วิทยาวิทยาการสมัยใหม่ จนถึงมีการเตรียมการเกี่ยวกับป้องกันภัย เราก็ต้อง ไม่ใช่พัฒนาประเทศชาติอย่างเดียวเวลาเกิดเพศเกิดภัยเราไม่รู้จักการป้องกัน ถือว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่อย่าให้เกิดแบบนี้อีกถึงเกิดแล้วเราสามารถช่วยพี่น้องได้ทันท่วงที ฉะนั้นอาตมาก็อยากขอให้กำลังใจทุกภาคส่วน อย่าไปตำหนิกันเลยอะไรที่มันผิดพลาดก็ให้อภัยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำจิตน้ำใจมีเมตตามีความกรุณา ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนั่นเป็นบุญเป็นกุศล เพราะว่าหลักในพุทธศาสนา เขาเรียกว่าหลักพรหมวิหารธรรม หลักความเมตตาธรรมนั้นมันควรจะเกิดขึ้น กับจิตใจของพี่น้องชาวพุทธ ซึ่งชาวพุทธเรา เป็นพี่น้องที่เรารักษา จิตรักษาใจ ให้สูงใจที่สูงใจที่ประเสริฐเราถึงสามารถให้ ของให้สิ่งของให้การช่วยเหลือเกื้อกูล กับผู้อื่นได้ ฉะนั้นขอให้เรา อย่าลืม ว่าเราเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาพรหมวิหารธรรมสี่หลักธรรมของมนุษย์ที่มีจิตใจดีงามสูงส่งดังพรหมเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตายินดีในความดีงามของผู้อื่นอุเบกขาวางเฉย ในกรรมของคนอื่นมีใจเที่ยงธรรมประดุจดังตาชั่ง แล้วก็ขอให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นี่ก่อนจบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรียบเลือดเอื้อเพื่อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง ปวงสันทุมุมีประมาณจงมีส่วนบุญมโนยผลนันข้ากระทำนากันดนดนและได้กระทำนบุพการเราใดเป็นที่ปิยทรงคุณคือบิดามาตัวเป็นประธาน ทั้งที่ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็น ทางเราเป็นกลางมีชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในบทโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถานโดยกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้าขันหนึ่งขันธ์สี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพวิเศษโอฬารภพน้อยกันดารก็ดูจากกันเหล่าใดได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นในโมทนาปนันชวนบุญข้าให้ที่ไม่รู้พันขอผู้เทวันนุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจาส่วนบุญคิดคุณและโมทนามีคานพ่อโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราชาเวนชีเป็นสุขีมีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพานงสงบสงัดความปรารถนาประชาทุมูจงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบ ประกอบบุญจะสมบูรณ์บุญพาจรัญเจริญเจริญพร
ว้าว ผักผลไม้น่ากินจังเลยค่ะ
ก่อนทานผักผลไม้ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะจ๊ะ เพราะผักผลไม้อาจมีสิ่งสกปรกปนเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่น พยาธิ หรือไข่แมลง
ฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะ แบบนี้เราจะทำยังไงดีคะ
ไม่ยากเลยลูก แค่สามขั้นตอน หนึ่ง กดน้ำยาสามปั๊มต่อน้ำหนึ่งลิตร สอง แช่ผักผลไม้ สี่ถึงห้า นาที สาม ล้างผ่านน้ำสะอาด เพียงเท่านี้ผักของเราก็จะสดสะอาด ทานได้อย่างมั่นใจ ทำความสะอาดผักและผลไม้ของคุณด้วย ที พี ไอ Green Alkaline Wash สามารถชำระสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกอย่างง่ายดาย ไม่ส่งผลต่อสีและกลิ่น อีกทั้งยังช่วยรักษาความชุ่มชื่นให้ผักและผลไม้ หาซื้อได้ที่ ที พี ไอ Call Center หรือช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ที พี ไอ Poline ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล Facebook ที พี ไอ Poline แอป Shopee และ Lazada หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นตามหน้าจอนี้